สิ่งนี้เจ๋งมาก ฉันใช้ไปหลายขวดโดยไม่บอกสามี ฉันยอมกินเนื้อน้อยลงหนึ่งกกประหยัดเงินเพื่อซื้อครีมลดเลือนริ้วรอยแห่งวัย ฉันใช้ชีวิตส่วนใหญ่อย่างไร้ประโยชน์แต่ฉันยังคงใช้ครีมทาหน้าธรรมดา ฉันเพิ่งค้นพบหลังจากใช้มัน ความลับของการไม่ไปร้านเสริมสวย ก่อนหน้านี้เคยซื้อแล้วไม่ใช่ ของเรานี่ของจริง ผู้ผลิตครีมลดเลือนริ้วรอย คุณไม่ซื้อเมื่อโปร เมื่อโปรหมดราคาจะแพง อย่าสงสัยเขาเพียงเพราะเขาราคาถูก มีประสิทธิภาพและราคาถูกเป็นคำตอบสุดท้าย ไม่ว่าริ้วรอยจะลึกแค่ไหน ไม่ว่าจะเป็นริ้วรอยร่องแก้มสิบปี ตีนกาแปดปี หรือปากย่นห้าปี เพียงใช้ครีมลดเลือนริ้วรอยนี้ อายุห้าสิบยังทำให้ผู้ชายกรี๊ดได้ น่าจะเจอเร็วกว่านี้ เพียงแค่ทา หากมีริ้วรอยบนใบหน้าให้เช็ดโดยตรง ไม่ว่าคุณจะมีตีนกาถึงห้าปี ปากเหี่ยวสิบปี ริ้วรอยหน้าผากรอยร่องแก้มยี่สิบปี คุณลองเช็ดมัน เพียงแค่เช็ดและลอง แม่อายุห้าสิบปี เคล็ดลับในการดูเหมือนสามสิบ มันกลายเป็นสิ่งนี้ เราคือผู้ผลิตต้นทางที่แท้จริง ตอนแรกนึกว่าของปลอมแต่มันคืนของจริง ให้ฉันสัญญากับคุณ ถ้าซื้อกลับแล้วไม่พอใจ เจ็ดวันคืนได้ทันที ฉันคิดว่าคุณควรลอง คุณรู้เรื่องนี้มากแค่ไหน คุณจะไม่ขาดทุนแน่นอนหากคุณซื้อผลิตภัณฑ์นี้ ผลที่ได้ทำให้ฉันประหลาดใจมากโดยไม่คาดคิด ตอนนี้สามีของฉันเรียกฉันอยู่เสมอ เพื่อนร่วมงานยังถามฉันทุกวันว่าทำไมตัวฉันถึงหอมจัง คุณบอกว่าคุณกลัวโดนโกง ฉันพูดหลายครั้งแล้ว คุณแค่ถือขวดนี้ ซื้อไปลองที่บ้าน ถ้าวันนี้มีความสุขวันนี้ หากคุณไม่พอใจให้ส่งคืนได้วันเดียวกัน ได้ผลบอกสิบคน ไม่ได้ผลบอกหนึ่งร้อยคน รับความไว้วางใจของคุณด้วยสิทธิประโยชน์ โกดังส่งของวันนี้ คลิกลิงก์ด้านล่างเพื่อซื้อตอนนี้